สวัสดีครับนี่ผมช่างเบิร์ดนะครับผมนะ ก็วันนี้เราเตรียมตัว เดินทางไปจังหวัด ขอนแก่นแล้วก็ มหาสารคามนะครับกับรถเกี่ยวเพื่อครอบครัวและครัวเรือนนะครับรถเกี่ยวเพื่อคุณเพื่อชีวิตที่มีคุณค่า <laughs> ไม่ใช่ รถเกี่ยวขนาดเล็กนะครับใช้เกี่ยวตัวเองนะครับผมใช้งานส่วนตัวไม่ต้องรอไม่ต้องง้อนะครับรถใหญ่ใครจะมาไม่มาเราไม่สนรถเกี่ยวของเองได้นะครับรถราคาเริ่มต้นหลักหมื่นนะฮะอ่าเป็นหมื่นนะครับแต่สภาพป้ายแดงอย่างนี้ก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับผมนะนิสับ เอ อาร์ คูโบต้า เอ อาร์ สองหนึ่งหนึ่งนะครับคูโบต้าข้างหลังก็เป็นคูโบต้า SR-J สามนะครับ ตัวนี้รถพร้อม service พร้อมใช้งานนะครับดูแลหลังการขายมีอะไรให้นะครับผมตัวนี้เป็นรถเกี่ยวคอรวงโดยเฉพาะนะครับเป็นเครื่องคูโบต้านะครับผมเครื่องดีเซลตัวด้านหลังนี้จะเป็นรถอุ้มนะครับรถอุ้มเดี๋ยวผมถ่ายอย่างนี้เลยด้วยกันจับด้านเลย ตัวนี้เป็นรถอุ้มนะอ่ารถอุ้ม SR-J สาม เครื่องคูโบต้าสิบ สิบสองแรงม้าดีเซลนะครับรถถังอุ้มต่อมาก็ตัวนี้เป็นคูโบต้า เอ อาร์ สองหนึ่งหนึ่ง คูโบต้าเหมือนกันนะนี่ เอ อาร์ นะครับสวยๆใสๆนะครับผมนะดูแลให้มีคู่มือภาษาไทยให้นะครับตัวนี้เป็นรถมือสองญี่ปุ่นนะครับใช้สับนาแปลง ถ้าทำงานทั่วไปก็อยู่ประมาณ สองถึงสาม ไร่ต่อวันนะครับสี่ไร่แต่ถ้าเป็นแบบคล่องแคล่วหรือเป็นมืออาชีพแล้วที่ลูกค้าไปใช้งานกันน่ะก็อยู่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ ไร่ขึ้นอยู่กับความชำนาญนะแยกก่อนนะความชำนาญครับ ก็เราก็ ตรวจสอบเช็คระบบมาให้ทั้งหมดนะครับอัดลูกปืนให้ใหม่นะครับ ดูแลน้ำมันหล่อเหลวแล้วก็หล่อลื่นทำความสะอาดให้ทั้งหมดเลยนะครับก็เตรียมออกเดินทางไปแล้วนะครับอันนี้นะ โอเค ก็ฝากไว้กับเดี๋ยวเราก็ไปส่งถึงหน้างานนะอะไรก็ฝากกดทักทายกับร้านนักบินอวกาศของช่างเบิร์ดนะครับสนใจก็ ติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า แปด สอง สอง หนึ่ง ด้านล่างนะครับแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ จะเป็น N O N O ตัว P สองตัว L I T นะครับผมผมตอบไลน์เองทุกอันนะครับผมนะอันนี้คือโกดังช่างเบิร์ดนะครับผมนะสวัสดีครับบ๊ายบาย